การบินโดรนกันบ้างค่ะล่าสุดเนี่ยเขามีการออกแบบเพื่อที่จะมีการแปลอักษรแล้วนะคะล่าสุดค่ะในพื้นที่จังหวัดพะเยาพร้อมจัดแข่งขันการออกแบบแผนการบินโดรนแปรอักษรหัวข้ออัตลักษณ์ความเป็นไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ นายรัฐพล นราดีศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานประชุมการดำเนินการจัดการแข่งขันการออกแบบแผนการบินโดรนแปรอักษรหัวข้ออัตลักษณ์ความเป็นไทยชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2567 ครั้งที่ 1 ที่ห้องประชุมภูกามยาวชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดพะเยาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม
โดยได้มีการกำหนดจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคม 2567 ที่ลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกว้านพะเยา โดยนักเรียนที่ผ่านการคัดเลือกจากทางออนไลน์จำนวน 32 ทีม จะต้องมารายงานตัวในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 และออกแสดงบินโดรนแปรอักษร 500 ลำ ในวันที่ 13 ธันวาคม เริ่มการแข่งขันออกแบบผลงานการบินโดรนแปรอักษรจำนวน 250 ลำ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 รอบของรอบการแข่งขันเพื่อคัดเลือก 16 ทีม เข้ารอบถัดไปคือวันที่ 14 ธันวาคม เป็นรอบคัดเลือกรอบที่ 2 เป็นการออกแบบแผนการบินโดรนแปรอักษรจำนวน 300 ลำ แบ่งเป็นการแข่งขัน 2 รอบเพื่อคัดเลือกสู่รอบชิงชนะเลิศก็คือวันที่ 15 ธันวาคม จะเป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการออกแบบแผนการบินโดรนแปรอักษรจำนวน 400 ลำด้วยกันนะครับ
โอ้โห